จ้ะ แต่งผมเนาะ ว้าย อยากให้พี่น้องป้องปายเบิ่งค่ะ เป็นไงเนาะพี่น้องป้องปายสบายดีบ่ค่ะ แสงว่าก็สบายดี ก็เป็นนั่นคือเก่าพี่น้องค่ะบ่ทันได้เซา เขาให้ยาบ่ทันได้ เขาให้ยาบ่ทันได้ถึกอยู่พี่น้องค่ะที่แบบเป็นต่อมไทรอยด์ เป็นพิษพี่น้องค่ะ กินยาแก้โรคหัวใจคือเก่าล่ะที่เขาให้มา วันอังคารนี่ก็สิหมอนัดไปคุยนำหมอ วันอังคารนะจ๊ะ อืมไปเฮา ไปคุยนำหมอให้มันรู้เรื่องตัวว่าคือให้ยาตัวนี้มา เนาะ ต่อมไทรอยด์เป็นพิษ บางคนก็ได้อันผ่าตัด นี่ บางคนก็ได้ผ่าตัด บางคนกันกินยาถึกก็ได้กินยา เนาะ ค่อยได้ค่อยกินยาถึกเนาะพี่น้องเนาะ สร้างว่าบ่อยากผ่าตัด <laughs> ไปจ้ะ อย่าลืมนะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะพี่น้องเป็นกำลังใจสุขๆนะคะบ๊ายบาย